เฮ้ยสี่สิบบาทนะคะ มันมีถ้วยหนึ่งเลยมะม่วงแล้วก็มีน้ำปลาหวานมาถ้วยหนึ่งเลยนะคะ ทีนี้ Pop klinkhajorn ทำเช้านี้นะคะ Pop klinkhajorn ทำกล้วยทอดนะคะ นี่คือแป้งนะคะ กล้วยนะคะ นี่เราทอดแบบไม่ใส่กะทินะคะ เดี๋ยวเราลองกินดูมันเป็นยังไงนะคะ ก็น่าจะกรอบๆนะคะ อืม อืมกรอบมากเลยอันเนี้ยเป็นสูตรแป้งสาลีผสมแป้งข้าวเจ้า แล้วก็น้ำปูนใสนะคะ ใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่งานะคะ อืมมันกรอบ มันกรอบ มันกรอบดีอ่ะอืม อันนี้ก็อุ่นๆแล้วนะคะ อุ่นๆแล้ว ไม่ร้อนนะคะ หืมอร่อยอะค่ะเห็นแป้งไหมสูตรนี้ก็ใช้ได้นะคะ เนี่ย มีแป้งสาลี แป้งข้าวเจ้า แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือนะคะ ผสมกับน้ำปูนใสนะคะ แล้วก็คนๆให้มันได้แบบว่าหนืดๆแบบนี้นะคะ แล้วเอากล้วยลงไปชุบนะคะ แล้วก็ไปทอดเลยนะคะ ถ้าเราอยากให้ติดแป้งน้อยเราก็อย่าให้ติดแป้งเยอะนะคะ เราก็ชุบน้อยๆนะคะ มันก็ติดแป้งน้อยๆ เราก็ทอดนะคะ มันก็จะเป็นกล้วยทอดสูตรใหม่ของเรานะคะ ทำง่ายๆนะคะ นี่ อืม ก็ได้อะ ก็ได้อะค่ะ ชิมแป้งนะคะ อืม